ระบบทางเดินหายใจครับพี่น้องหมูที่ป่วย ขี้มูกขี้ตา ไข้ไอครับพี่น้องจะใส่ยาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะผสมในน้ำก็ได้ครับพี่น้องผสมในน้ำก็ได้และก็ผสมในอาหารก็ได้ครับพี่น้อง เพอโรโมนครับพี่น้องเพอโรโมนนี่เขาจะให้แค่ เขาจะให้แค่ไอ หมูแม่พันธุ์ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องช่วยช่วยกระตุ้นน้ำนมแล้วก็ช่วย เรื่องการกระชับของมดลูกเขาอูครับพี่น้อง เฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ หลังจากคลอดลูกมาแล้วครับพี่น้องสุขภาพดีแล้วก็มดลูก หายอักเสบมดลูกเขาโอไว้ครับพี่น้องแล้วก็ช่วยกระตุ้นและก็ช่วยกระตุ้นเรื่องฮอร์โมนครับพี่น้องที่ให้เขานี่เป็นกลับมาเป็นสัตว์ไวครับพี่น้อง สำหรับมันกึนนงจังนี่ครับพี่น้องจะใส่ผสมในอาหารทุกรุ่นทุกขนาดครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็น ตัวยาที่ซ่อยลดเรื่องกลิ่นในฟาร์มครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีนะทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับพี่น้องผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การใช้ยาครับพี่น้องการใช้ยาผสมในหัวอาหารของฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องสำหรับประเทศเกาหลีใต้เนาะพี่น้องก็จะต้องใช้ยาในผสมหัวอาหารนี่หลายครับพี่น้องหลายแฮงเพราะว่าเป็นประเทศนี่หนาวครับพี่น้องแล้วก็ พอหนาวปุ๊บครับพี่น้องจะเฮ็ดให้ลูกหมูของเฮานี่ มีอาการป่วย ท้องเสียหรือว่าเป็นโรคปอดเกี่ยวกับโรคต่างๆนะพี่น้องจะหลายกว่าเป็นประเทศเขตร้อนพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยู่เกาหลีใต้ครับพี่น้องที่ทักกันเข้ามาถามเนาะพี่น้องเนาะว่า ส่วนผสมในการ ผสมยาให้อาหารหมูครับพี่น้องแต่ละสูตรนี่มีหยังแหน่ครับพี่น้องฟังที่ผมเฮ็ดงานอยู่เนาะคลิปนี้ผมกะจะมา เล่าสู่พี่น้องฟังนำกันครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าจะมียาหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันครับ สำหรับยาที่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอาหารเบอร์แรกเลยพี่น้องผมจะไล่มาจากอันแรกเนาะพี่น้องเนาะ อิมชินดนก็คืออาหาร หมูผสมพันธุ์ครับพี่น้องหมูที่ท้องอยู่หรือว่ารอผสมพันธุ์ครับพี่น้อง สำหรับส่วนผสมของยาเนาะพี่น้องเนาะ มันกึนนงจังนี่ครับพี่น้อง สองกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องกิมจินี่หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องเนโอพิทาริงคันนี่พี่น้องหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นยาที่ผสมในอาหารแม่หมูเลี้ยงลูกครับพี่น้องก็จะเป็น โพยูดนครับพี่น้องก็จะมีมันกึนนงจังสองกิโลต่อหนึ่งตันกิมจิก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องฮวนยอกก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องพีตามัมซือก็คือวิตามินนี่แหละพี่น้องสามกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องเนาะ พูโรโมนครับพี่น้องสามกิโลต่อหนึ่งตันครับ สำหรับอาหารเบอร์สองเนาะพี่น้องอาหารเบอร์สองนี่เราจะให้กินหลังจากหย่านมมาแล้วอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องหลังจากกินอาหารเบอร์หนึ่งได้เจ็ดมื้อแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารเบอร์สองเนาะพี่น้อง ยาผสมหลักๆก็จะมีมันกึนนงจังสองกิโลต่อหนึ่งตันครับ กิมจิก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องฮวนยอกก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตัน เนโอซินชอมครับพี่น้องกะหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันเนาะโคลิสทีนสามกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องซันหัวอายอนสามกิโลต่อหนึ่งตันครับ ต่อไปครับพี่น้องเป็นอาหารเบอร์สามเนาะ อาหารเบอร์สามก็คือซัมโฮครับพี่น้อง หลักๆก็จะเป็นมันกึนนงจางสองกิโลต่อหนึ่งตันกิมจิก็หนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องฮอนยอกครับพี่น้องเนาะหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันโคลิสทีนสามกิโลต่อหนึ่งตันซันฮัวอายอนสามกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้อง ต่อไปเป็นช็อตทนเนาะพี่น้องช็อตทนก็จะมีมันกึนนงจางกับสองกิโลต่อหนึ่งตัน กิมจิกับหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตันครับพี่น้องอีพอแมกตินครับพี่น้องหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตัน ตัวนี้เขาจะบ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะโฮซุปกีนี่พี่น้องเนาะโฮซุปกียักษ์นี่จะบ่มีครับพี่น้องบ่ได้ใส่เนาะ ส่วนยุคซองก็คืออาหารหมูพิยุกซาก็คือหมูใหญ่ครับพี่น้องหมูที่รอขายครับพี่น้องเขาจะบ่ได้ผสมยาหยังเนาะพี่น้องเนาะจะผสมแค่มันกลืนนกจังกับกิมจิแค่นั้นครับพี่น้องเพราะว่า ยาซองตัวนี้ครับจะบ่มีไอ จะบ่มีแบบ ผลพวงครับพี่น้องบ่มีผลพวงหยังก็คือว่า สามารถขายได้บริโภคได้ครับพี่น้องแต่ว่ายาตัวอื่นนี่ก็จะต้องรอให้ครบเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อหรือบางตัวก็เป็นเดือนครับพี่น้องเนาะถึงจะกินได้ครับพี่น้องหมูเนื้อหมูนะพี่น้องเนาะสำหรับมันกลืนนกจังกับกิมจินี่ครับพี่น้องจะบ่มีตัวยาที่เป็นอันตรายต่อคนครับพี่น้อง เคยได้มาเบิ่งสรรพคุณของยาแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะสรรพคุณของยาแต่ละอย่างครับ ส่วนตัวแรกครับพี่น้องตัวแรกจะเป็นมันกึนนงจังครับพี่น้องมันกึนนงจังเนาะ สำหรับมันกึนนงจังนี่ครับพี่น้องจะใส่ผสมในอาหารทุกรุ่นทุกขนาดครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็น ตัวยาที่ช่วยลดเรื่องกลิ่นในฟาร์มครับพี่น้อง ส่วนต่อไปครับพี่น้องจะเป็นคิมจิครับพี่น้องคิมจินี่จะช่วยเรื่องครับพี่น้องช่วยเรื่องการท้องเสียของหมูครับพี่น้องท้องเสียของหมูเนาะจะ จะใส่ได้ทุกขนาดครับพี่น้องใส่ได้ทุก อาหารครับพี่น้องอาหารทุกรุ่นทุกเบอร์เนาะนี่พี่น้องซอนซานี่ก็คือท้องเสียครับพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวต่อไปครับต่อไปเป็นเพอโรโมนครับพี่น้องเพอโรโมนนี่เขาจะให้แค่ เขาจะให้แค่ไอ หมูแม่พันธุ์ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องช่วยช่วยกระตุ้นน้ำนมแล้วก็ช่วย เรื่องการกระชับของมดลูกเขาอูครับพี่น้อง เฮ็ดให้แม่หมูของเขานี่ หลังจากคลอดลูกมาแล้วครับพี่น้องสุขภาพดีแล้วก็มดลูก หายอักเสบมดลูกเขาโอไว้ครับพี่น้องแล้วก็ช่วยกระตุ้นและก็ช่วยกระตุ้นเรื่องฮอร์โมนครับพี่น้องเฮ็ดให้เขานี่เป็นกลับมาเป็นสัตว์ไวครับพี่น้องต่อไปเป็นเนโอพิทาลินคานครับพี่น้อง สำหรับเนโอพิทาลินคานนี่เขาจะให้ใน หมูแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะหมูแม่พันธุ์เนาะเป็นหมูที่ หลังผสมแล้วครับพี่น้องหลังผสมแล้วแล้วก็ อุ้มท้องอยู่ครับพี่น้องจะมี วิตามิน เอ ครับพี่น้องนี่วิตามิน เอ แล้วก็วิตามิน ดี สาม ครับพี่น้องเนาะจะอยู่ในยาตัวนี้ครับพี่น้อง ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปเป็น พีทามัมสึครับพี่น้องสำหรับวิตามินนี่พี่น้องจะช่วยช่วยเสริมเรื่องโปรตีนครับพี่น้องโปรตีนที่บ่เพียงพอในอาหารครับพี่น้องบางทีเราสั่งอาหารมานี่โปรตีนจะต่ำนะพี่น้องนะต่ำจะน้อยลงเฮ็ดให้หมูเฮานี่ใหญ่ช้าครับพี่น้องถ้าเราเสริมวิตามินไปพี่น้องหนึ่งตันต่อหนึ่งกิโลนี่อ้วนแฮงครับพี่น้องหมูเฮานี่ผมลองใส่สังเกตเบิ่งแล้วผมลองเฮ็ดเบิ่งคอกหนึ่งครับพี่น้องคอกหนึ่งนี่ใส่วิตามินนี่ครับพี่น้องอีกคอกหนึ่งบ่ได้ใส่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้องอ้วนแฮงอีหลีครับนี่ต่อไปอ่าอันนี้ขาดบ่ได้พี่น้องสำหรับหมูที่เป็นไข้เป็นไอหน้าร้อนหน้าหนาวอากาศเปลี่ยนฝนตกแดดออกพี่น้องนี่อะม็อกซิลเพนครับพี่น้องจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจครับพี่น้องหมูที่ป่วยขี้มูกขี้ตาไข้ไอครับพี่น้องจะใส่ยาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะผสมในน้ำก็ได้ครับพี่น้องผสมในน้ำก็ได้และก็ผสมในอาหารก็ได้ครับพี่น้องอ่าต่อมาเบิ่งอีกอย่างครับพี่น้องอีกอย่างก็จะเป็นโคลิสทีนครับพี่น้องโคลิสทีนนี่ก็จะช่วยเรื่องนี่ครับพี่น้องสำหรับหมูก็จะช่วยเรื่องอีโคไลครับพี่น้องจะป้องกันโรคอีโคไลท้องเสียเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมูที่อยู่เกาหลีใต้นี่พี่น้องเป็นประเทศหนาวจะมีโรคเกี่ยวกับท้องเสียนี่หลายครับพี่น้องต่อไปก็จะเป็นนี่ครับพี่น้องคาโอไลทือครับพี่น้องเนาะใช่ล่ะผมจะให้เบิ่งอ่านี่ครับพี่น้องคาโอไลทือคาโอไลทือนี่ก็จะช่วยเรื่องลูกหมูครับพี่น้องลูกหมูที่หย่านมมาใหม่ๆครับพี่น้องเขาจะผสมในหัวอาหารเนาะพี่น้องอาหารเบอร์หนึ่งครับจะช่วยลดเรื่องความเครียดครับพี่น้องแล้วก็ช่วยลดเรื่องกระเพาะลำไส้อักเสบแล้วก็ช่วยเรื่องการถ่ายเหลวท้องเสียของลูกหมูของเฮาครับพี่น้องยาตัวนี้นี่ขาดบ่ได้พี่น้องดีแฮงครับดีแฮงยาตัวนี้เนาะปริมาณการใช้ก็หนึ่งตันต่อหนึ่งกิโลครับพี่น้องถ้าช่วงที่ท้องเสียหลายๆผมก็ใส่ไปหนึ่งตันต่อสองกิโลเลยพี่น้องเซาไวแฮงครับพี่น้องคาไรทือนี่พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฟาร์มใดที่ยังบ่ได้ใส่เอามาใส่ครับพี่น้องนี่ซอนซาก็คือท้องเสียนี่ครับพี่น้องแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้นี่ลูกหมูที่เกิดความเครียดครับพี่น้องหลังจากที่แยกแม่แยกลูกหย่านมใหม่ๆเขาจะเอามารวมฝูงเนาะพี่น้องเนาะเอามารวมฝูงในคอกอนุบาลลูกหมูของเฮานี่จะเกิดความเครียดครับพี่น้องเฮ็ดให้ลูกหมูเฮานี่บ่กินข้าวบ่กินอาหารแล้วก็ซูบผอมครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนี้ไปมันก็จะคลายเครียดคลายเครียดได้ลดความเครียดได้ครับพี่น้องเฮ็ดให้ลูกหมูเฮานี่กินข้าวกินอาหารได้ไวครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกยาก็หลายแฮงเลยพี่น้องยาหลายแฮงครับ อันนี้ก็เป็นอาหารเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องเป็นอาหารนมผงเนาะพี่น้องเนาะ จะใส่ให้ ลูกหมูที่ยังกินนมอยู่ครับพี่น้องหลังจากคลอดมาแล้วครับพี่น้องคลอดมาแล้ว บางที่บางหม่องเพิ่นก็จะให้สิบมื้อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมื้อจังเริ่มให้พี่น้องเนาะ บาง บางที่เพิ่นก็จะให้เจ็ดมื้อครับก็มีคือกันแต่ว่าเจ็ดมื้อนี่ก็ยังไวไปอยู่พี่น้องสำหรับ ลูกหมูที่ยังอยู่กับแม่นี่ที่จะเหมาะที่สุดในการเลียรางนี่คือสิบมื้อครับพี่น้องสิบมื้อสิบสองมื้อนี่เริ่มให้อาหารเลียรางได้เลยครับพี่น้องจะเหมาะครับถ้าเกิดว่าเราบ่ให้อาหารเลียรางนี่จะมีปัญหาในช่วงที่เรา หย่านมมาพี่น้องแยกแม่แยกลูกหย่านมมามาอนุบาลเนี่ยเขาจะกินอาหารได้ช้าปรับตัวได้ช้า พอเขาบ่กินแล้วปุ๊บครับพี่น้องมื้อหนึ่งมื้อที่สองมาเขากินหลายบัดนี้เขาหิวเนาะพี่น้องจะเฮ็ดให้ลำไส้เขาขยายตัวผิดปกติให้เขาท้องเสีย เฮ็ดให้จะเฮ็ดให้เขาท้องเสียได้ไวครับพี่น้องท้องเสียได้ไว อันนี้ก็เป็นเพอโรโมนเนาะพี่น้องผมบอกไปแล้ว สำหรับยาผสมในอาหารก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมจะผสมยาไว้ใส่ในอาหารมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเช้านี่จะมีรถมาส่งอาหารหมูครับพี่น้องเพราะว่า ในฟาร์มใหญ่ๆนี่จะใส่เป็นอาหารแบบอาหารไซโลเนาะพี่น้องเอาเอาใส่รถแล้วก็เอามาเทลงในถังนี่พี่น้องเฮาก็จะต้องผสมยาใส่กระสอบไว้ครับพี่น้องให้เพิ่นเอา ผสมครับพี่น้องผสมในหัวอาหารเวลาเพิ่นปั่นลงถังครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาผสมไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าผมจะผสมแบบใดครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นเครื่องผสมยาเนาะพี่น้องเครื่องผสมยาครับใหญ่แฮงครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าผมจะผสมแบบใดครับพี่น้อง สำหรับมื้อเช้าก็จะมีอาหารมาส่งก็คือจะมีอิมชินซ่าครับพี่น้องอิมซินซ่าก็คืออิมชินดนซาเลียวครับพี่น้องเป็นอาหารหมูที่กำลังอุ้มท้องอยู่ครับพี่น้องเนาะห้าตันแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างก็คือชดทนกับพี่น้องชดทนก็คืออาหารเบอร์ห้าครับพี่น้องจำนวนอีกห้าตันก็เดี๋ยวมาเบิ่งผมผสมนำกันครับพี่น้องว่าจะผสมแบบใดครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับอาหารเบอร์แรกที่เราผสมไปก็คืออาหารอิมชินดนซาเลียวก็คืออาหารหมูแม่อุ้มท้องกับพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะผสมอาหารหมูขุนต่อครับพี่น้องจะเป็นหมูตั้งแต่น้ำหนัก สามสิบกิโลครับพี่น้องสามสิบจนถึง ห้าสิบหกสิบกิโลครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะ ผมก็จะใส่นี่พี่น้องพิตามัมหรือว่าวิตามินนี่พี่น้องผสมในอาหารหมูขุนของเฮานำครับพี่น้องจะเฮ็ดให้หมูขุนของเฮานี่ใหญ่ไวอ้วนไวครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องก็คืออาม็อกซิเพนครับพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเป็นช่วงเปลี่ยนอากาศ เฮ็ดให้แม่หมูลูกหมูหรือว่าหมูขุนรุ่นต่างๆครับพี่น้อง ของเฮานี่ไอแล้วก็ไข้ป่วยครับพี่น้อง โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจครับพี่น้องขาดบ่ได้ครับพี่น้องยาตัวนี้ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง การใส่ก็คือ ใส่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เว้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องนะอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับพี่น้องเฮาบ่สามารถใส่ต่อเนื่องได้เด้อพี่น้องเด้อต้องใส่อาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับพี่น้องแล้วก็หมูพียุกซ่าหรือว่าหมูขุนรุ่นใหญ่ครับพี่น้องน้ำหนักตั้งแต่ร้อยกิโลขึ้นไปครับพี่น้องบุคคลที่ใส่พี่น้องเนาะบุคคลที่ใส่เพราะว่าเขาจะรอไข่แล้วครับพี่น้อง อ่าปริมาณการใส่ก็หนึ่งตันต่อหนึ่งกิโลครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมจะใส่เลยกันแล้วกันครับพี่น้อง เท่านี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องการผสมยาไว้ใส่หัวอาหารของเราครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปครับพี่น้องเราจะมาเขียนเนาะว่า เฮานี่จะให้อาหารนี่ไปเติมถังที่ไรและก็ใส่จำนวนเท่าไหร่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเราจะเขียนแบบใดเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นเขียนแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเขียนแบบง่ายๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สำหรับสองถุงนี่พี่น้องสองถุงนี่ก็จะเป็นอาหารของอิมซินซ่าหรือว่าแผนกผสมพันธุ์แผนก อุ้มท้องนั่นเองครับพี่น้องผมจะเขียนไว้เนาะพี่น้องเนาะ อิมชินดน โอทนโอทนก็คือห้าตันเนาะพี่น้อง จำนวนที่เราสั่งมาห้าตันครับพี่น้อง เขาก็จะต้องการให้ใส่ถังที่ไรเขาเขียนไว้ครับพี่น้อง ผมจะใส่ ถังที่ สิบหกครับพี่น้องสิบยุค บอล มันตัง ก็คือใส่ถังที่สิบหกนี่เต็มเลยครับพี่น้องห้าตันนี่เนาะหรือเขาจะเขียนจากซี่ก็ได้ครับพี่น้อง สิบยุคบอล โอทนครับพี่น้อง จบเลยครับพี่น้องแค่นี้ใส่ถังที่สิบหกนี่ห้าตันครับพี่น้องจบเลยครับ ต่อไปพี่น้องต่อไปเป็น อาหารเชิดทนครับพี่น้องชัดทนหรือว่าอาหารเบอร์ห้าของเขานั่นเองครับพี่น้อง เขาก็จะ เขียนไว้ครับพี่น้อง ช็อตทน โอทน เขาจะใส่ถังที่ไรพี่น้องเขาก็เขียนไว้ครับ อีบอนครับพี่น้องผมจะใส่ถังที่สองเนาะ อีบอน อีทน อีทนก็คือสองตันครับพี่น้อง แล้วก็ ถังที่สิบเอ็ดครับพี่น้อง ชิปอินบอน ซัมทน สามตันสำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสำหรับการเขียนบอกอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกระสอบนี้ผมก็จะเขียนไว้ก่อนครับพี่น้องย่านเพิ่นบ่เห็นเนาะ แค่นี้เองครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการผสมยามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดที่อยู่เกาหลีใต้หรือว่า เป็นมือใหม่ ที่เริ่มที่จะเข้าวงการเลี้ยงหมูพี่น้อง ทักเข้ามาถามกันได้ครับพี่น้องถึงผมจะบ่เก่งแต่ก็ พอรู้นิดๆหน่อยๆครับพี่น้องก็พอแนะนำได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ถือว่าเก่งอย่างมากมายแต่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่เนาะ สำหรับพี่ๆน้าๆที่เก่งแล้วก็ แนะนำผมเข้ามาได้ครับพี่น้องอันใดที่ ดีๆก็ ฝากแนะนำด้วยพี่น้องเด้อฝากแนะนำกันเข้ามาครับพี่น้อง ก็สำหรับ พี่ๆน้าๆที่อยู่บ้านเฮาครับพี่น้อง ก็ผมก็อยากแนะนำพี่น้องผมอยากแนะนำว่า อาหารที่เฮาสั่งมาเป็นกระสอบนี่พี่น้องโปรตีนก็อาจจะบ่ถึงอาจจะบ่เพียงพอหรือว่าแร่ธาตุบางอย่างอาจจะบ่เพียงพอครับพี่น้อง เฮาก็ควรที่จะ ซื้อครับพี่น้องซื้อมาเพิ่มมาผสมในอาหารของเฮาแล้วก็เอามาผสมกับพี่น้องอาจจะให้เป็นมื้อหนึ่งต่อคาบหนึ่งก็พอพี่น้องบ่จำเป็นต้องให้เช้าเที่ยงแลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นต้องให้เช้าแลงครับพี่น้องใส่มื้อละเทื่อก็พอครับพี่น้องถ้าเป็นหมูแม่พันธุ์เนาะหรือว่าถ้าเป็นหมูขุนก็ ใส่ไปในอาหารครับพี่น้องอาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นอีกอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องใส่อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ผมอยากแนะนำให้เป็นวิตามินครับพี่น้องผสมในอาหารหมูขุนจะเฮ็ดให้ลูกหมูของเฮานี่ ใหญ่ไวอ้วนไวครับพี่น้องสำหรับแม่พันธุ์เนาะผมอยากจะแนะนำเป็น แร่ธาตุพรีมิกครับพี่น้อง จะช่วยลดเรื่อง กีบเท้าอักเสบครับพี่น้องเรื่องการเจ็บแข้งเจ็บขาของแม่หมูของเฮาครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะแม่หมูที่อุ้มท้องอยู่กำลังใกล้คลอดหรือว่าแม่หมูที่เลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องจะประสบปัญหาเรื่อง กีบเท้าแตก เจ็บแข้งเจ็บขาครับพี่น้องเพราะว่า ช่วงเวลาที่อุ้มลูกหรือว่าคลอดลูกมาแล้วเขาจะ ดึงแร่ธาตุในร่างกายสารอาหารต่างๆมาใส่ในการเลี้ยงลูกครับพี่น้องเจเเขาต้องการ แร่ธาตุหรือว่าต้องการพลังงานนี่เพิ่มขึ้นครับพี่น้องเราก็ควรที่จะหามาเสริมครับพี่น้องหามาเสริมในอาหารของเฮาครับพี่น้องเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ สุขภาพแข็งแรงและก็มีน้ำนมนี่ที่หลายครับพี่น้องหลังจากแยกลูกจากนมไปแล้วนี่ก็ ติดสัดไว้ครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะผมบ่ได้ถอดหน้ากากอนามัยก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่า มันเป็นยาครับพี่น้องเป็นยาเนาะเป็นฝุ่นลายครับพี่น้อง คลิปนี้ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ